สภาพเศรษฐกิจโดยทั่วไปของสาธารณรัฐเบนินถือได้ว่ายังไม่ค่อยพัฒนา และเศรษฐกิจยังต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรกรรมจำพวกฝ้าย ข้าวโพด มันสำปะหลัง น้ำมันปาล์ม และการค้าขายกันเองในภูมิภาคแอฟริกาเป็นหลัก กิจกรรมทางด้านพาณิชย์และการขนส่ง ซึ่งถือเป็นรายได้หลักของประเทศ ยังคงต้องผูกติดอยู่กับสถานการณ์ของประเทศไนจีเรียกันตลอดครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่สถานกงสุลสาธารณรัฐเบนินประจำราชอาณาจักรไทยครับมาพบกับคุณอมรินทร์คอมัน ซึ่งท่านเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับมี หลายเรื่องหลายราวนะครับที่จะมาเรียนถามท่านสวัสดีครับคุณอมรินทร์ครับ
สวัสดีครับดรนิติภูมิครับ
ครับ ทราบว่าคุณอมรินทร์เป็นกงสุลกิตติมศักดิ์นะฮะแล้วก็อยากจะเรียนถามคุณอมรินทร์ครับเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเบนิน
คือทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับเป็นทวีปที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยมากทีเดียวทั้งนี้ก็เพราะว่าประเทศไทยนั้นสามารถที่จะส่งสินค้า ที่เราผลิตได้ไม่ว่าทางด้านเกษตรหรือทางด้านอุตสาหกรรมนะครับส่งไปขายในประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกา นอกจากนั้นแล้วเราสามารถที่จะนำวัตถุดิบแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งสินค้าบางอย่างทางด้านเกษตร เช่นฝ้ายเป็นต้น นำเข้ามาในอันที่จะผลิตวัสดุสำเร็จรูปเพื่อการส่งออกและเพื่อใช้ในประเทศด้วยประเทศแอฟริกามีประมาณห้าสิบห้าประเทศนะครับ และประเทศเบนินเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางของทางด้านการค้าคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ การให้ความสำคัญ ต่อประเทศแอฟริกานะครับ สำหรับประเทศไทยนั้นมีน้อยมาก ผมมีความเห็นว่าทาง ประเทศไทยเนี่ย ควรจะเปิดเส้นทางการบินไปสู่แอฟริกาเพื่อเป็นการสร้างสะพานเชื่อมนะครับสู่ประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่ทางการไทยเนี่ยจำเป็นนะครับเพราะมีหลายประเทศซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราไม่เคยมี สายการบินไปแม้ว่าเราจะมีสัมพันธภาพก็ตาม แต่หลังจากที่เราเปิดสายการบินให้เขาบินมาหรือเราบินไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าการค้าก็ดีการท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยนะครับเฟื่องฟูกันมากมายเหลือเกินนำผลประโยชน์มาสู่ประเทศชาติของเราได้มากเลยทีเดียว